สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันศุกร์นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งรูดเนาะพี่น้องแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ถ้านะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบ ให้ทุกคนรอดูเลขเด่นประจำวันกับมัดรวมที่ท้ายคลิปนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันทุกคนเมื่อวานนี้ ในกลุ่มห้างแตกแตนนะคะทุกคนทั้งแปดห้าทั้งแปดสี่เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งเจาะทั้งหลุดนะคะทุกคนขา หุ้นเจไม่ได้ลงเนาะทุกคนในช่องทางนี้เจไปลงในกลุ่มแทนเจลงไม่ไหวนะคะทุกคนในนี้ก็คือมันพูดเยอะนะคะทุกคนวันละห้าห้าคลิปห้าคลิปไหนจะทำหน้าปกอีกนะคะทุกคนคะ มันบ่มีเวลาพักผ่อนต้องขอโทษ เอฟ ซี จริงๆนะคะทุกคนถ้าใครรับได้อยากเข้ากลุ่มก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ตัว J ตัว A ตัว I ตัวเลขสอง สองตัวเลขหนึ่ง หนึ่งตัวมานะคะทุกคนถามก่อนเข้าก็ได้นะคะทุกคนคะทักไปแล้วต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น เอฟ ซี แนวทางใจถึงจะ รับเป็นเพื่อนนะคะทุกคนถึงจะเอาเข้ากลุ่มนะคะ ทุกคนเรามาดูวันที่สิบแปดกันก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดวันที่สิบแปดนะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจห้าและสี่วันนี้แตกแตนทั้งห้าและสี่นะคะทุกคน นี่แหละพี่น้องมากมา มากมาอย่างวัติค่ะมากมาน้อยกิจนะคะทุกคนมาแปดห้าศูนย์เก้าสี่เด่นมาทั้งห้าและสี่ก็คู่ตัวเจาะห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ มัดรวมมาเลขสี่นะคะทุกคน มาเลขเด่นประจำวันอีกนะคะทุกคนค่ะน้อยกาชาติให้สามและสองมาสามเจ็ดหนึ่งสองเก้าเด่นมาสองเข้าคู่สองเก้าเก้าสองนะคะทุกคนวันนี้สังเกตเลขได้พี่น้อง จะคิดว่าเลขเก้าจะไหลนะคะทุกคนค่ะแมนบอกพี่น้องแมนอีลีนะคะ หน่วยพิเศษนะคะให้หกและห้ามาสี่แปดสี่หกเก้านะคะทุกคนเด่นมาหกมัดรวมมาหกนะคะเลขเด่นประจำวันหลุด มาหกเก้าเก้าไหลนะทุกคนวันนี้ นอยปกติให้สี่และสามหลุดนะคะสี่มาหลักร้อยทุกคนสี่ห้าศูนย์มาห้าศูนย์เลขเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคนค่ะหกเก้ามัดรวมมาหก นะคะนอย วี ไอ พี ให้สามและสองมาหนึ่งแปดศูนย์หกสองมัดรวมมาหก เข้าเด่นแยกกับมัดรวมหกสองสองหกนะคะทุกท่านเด่นแยกกับมัดรวมวันนี้มาครั้งเดียว จับแนวทางยากนะคะทุกคนสองหกหกสองนะคะ หนึ่งแปดศูนย์หกสองเลขเด่นประจำวันมาเลขศูนย์นะคะทุกท่าน เร็วแต่มือพี่น้องบางมือกับเขาดีดีนะคะทุกคนบางมือกับเขาปลาลิบลับนะคะ เราไม่สามารถทราบได้เนาะทุกคนว่าจะเข้าจะหลุดบางครั้งบางท่านนะคะท่านเอามัดรวมของใจเนี่ยทุกคนหกกับสี่นะคะทุกคนศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเนี่ยทุกคน ไปเล่นตั้งแต่ฮานอยเช้าก็มีนะคะทุกคนคะเพิ่นกะ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะคนเฮามันก็บอกกันบ่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าได้แล้วจะอยากให้หยุดนะทุกคนจะอยากให้หยุดพักผ่อนวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ วันที่สิบเก้ามาต่อค่ะใจก็ผลการออกรางวัลสิบแปดมาสี่ตัวบนน้อยปกติสี่สี่ห้าศูนย์น้อยพิเศษศูนย์เจ็ดแปดสี่น้อย วี ไอ พี หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ สี่บวกสี่บวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดได้สี่สิบสอง สี่สิบสองลบหนึ่งเหลือสี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สี่สิบสามเจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวนะคะสี่หนึ่งหนึ่งถึงสี่หนึ่งเก้า สี่สองหนึ่งถึงสี่สองเก้า สี่สามหนึ่งถึงสี่สามเก้าเมื่อวานนี้สามตัวแตกไหม สามตัวมาน้อยปกนะคะทุกคนแต่มาตัวโต๊ดสี่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่นะคะทุกท่านค่ะแล้วก็นอยกิจนะคะทุกคนแปดห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดนะคะทุกท่าน แล้วแต่มือพี่น้องค่ะบางมือกับเขาบางมือกับเขาปลาเนาะค่ะหนึ่งสองสามตัวท้ายจะจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะ เอฟ ซี ขา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าห้าหนึ่งถึงห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เออสองหนึ่งทุกคนเอาหามาจะใส่เนี่ย สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า เอฟ ซี สงสัยง่วงนอนขอโทษขออภัยค่ะ สามหนึ่งถึงสามเก้าสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าใจมักหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะคะทุกคนหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้าสองสามนะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะทุกคน สองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะสามหนึ่งถึงสามเก้าสามหนึ่ง สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วแต่มักเด้อพี่น้องมือนี้ใจคือมักเลขสามหลายแถกก็แล้วแต่ความมักเด้อพี่น้องเด้อ เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้เลขความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเยอะนะคะกาชาติศูนย์และเก้า พิเศษแปดและเจ็ด ปกติแปดและเจ็ดมัดรวมแปดและเจ็ดทุกคนมันสิมาจากน้อยบ่เนี่ยทุกคนแปดและเจ็ดเนี่ยคือมาหลายแต่หลอนบ่คะทุกคนหลอนปอดแปดกับเจ็ดไหมทุกคน ตัวเจาะนะคะเฉพาะขีดสองและหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 สาม สองนะคะ ศูนย์กับเก้าคู่ด้านบนมีแค่หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้าส่วนศูนย์ประจำวันศุกร์ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์อีกครั้งค่ะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เอฟ ซี สามารถนำเลขศูนย์เมื่อสักครู่ไปใช้ได้ ทุกทุกวันศุกร์นะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เหมือนกันใจพูดครั้งเดียวนะคะก็คือ แปดและเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดนะคะทุกท่าน นี่คือ เด่นแยกตัวเจาะนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อวัน มัดรวมจะมีสี่กับแปดนะคะทุกคนวันนี้มัดรวมมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะทุกคนหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดนี่คือคู่มัดรวมของวันที่สิบเก้านะคะบางท่านท่านเอาไปใส่ตั้งแต่ห้าน้อยตอนเช้าหอดห้าน้อยตอนแรงก็มีพี่น้องแล้วแต่ความมักเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะคนเฮามักบ่คือกันนะคะทุกคนกล้องจะไม่จับนะคะทุกคนค่ะกล้องจะไม่จับภาพต้องขอโทษขออภัย อันรอกล้องใหม่นะคะทุกคนค่ะฝากพี่เพิ่นเอามาจากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ใจซื้ออยู่นี่มันบ่สบนะคะทุกคนค่ะก็เลย ให้พี่เขาพี่เพิ่นกลับเมืองไทยเดือนหนึ่งเนาะค่ะ พี่คนไทยอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่น้องเพิ่งเจอกันนะคะอยู่มาเจ็ดแปดปีเพิ่งพ่อกันพี่น้องค่ะก็เลยเราก็เลยว่าอยากได้หยังบอก็เลยฝากเราขึ้นมาเนาะทุกคนวันที่ยี่สิบเก้าพุ่นละค่ะแล้วค่อยเสียเอามาให้นะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่หกกับหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เบิ้ลประจำวันหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกคนหกกับหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันก็คือวันศุกร์นะคะทุกท่านทีนี้ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะให้ เอฟ ซี ทำแบบนี้จะจับเด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือเด่นแยกกับมัดรวมก็ได้นะคะทุกคนโทรศัพท์มักเป็นว่าจะซื้อเครื่องใหม่เป็นโลดนะคะทุกคน เฉพาะกิจสองและหนึ่งมัดรวมสี่และแปดนะคะสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอฟ ซี นะคะ แต่นะคะทุกคนเดี๋ยวใจจะพาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนถ้าทุกคนมีเวลามาสังเกตฮานอยไปกับใจด้วยนะคะทุกคนค่ะเพื่อผลประโยชน์ของ เอฟ ซี เองนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเรามาสังเกตกันค่ะทุกคนนอยกิจนอยกานะคะคือนอยวัดดวงทุกคนค่ะ เอฟ ซี จะตามเด่นแยก นะคะจะตามเลขมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงของ เอฟ ซี ล้วนๆนะคะสำหรับนอยกิจกับนอยกาบางคนนอยกิจทุกคนไม่ตามอยู่แล้วนอยกาไม่ตามอยู่แล้วนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าตัวเด่นไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย วี ไอ พี นะคะ แต่ นะคะ แต่แต่ถ้าตัวเด่นหลุดนะคะ ทุกคนมาดูสี่กับแปดมาหรือไม่หกกับหนึ่งมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะ ทุกท่าน แต่ทีนี้นะคะ ถ้าขนาดเมื่อวานสามน้อยแรกนี่มาสองน้อยสุด น้อยกลางน้อยปกติยังหลุดนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนสังเกตเลขไหลนะคะ ทุกคนถ้าสามน้อยแรกนี้หลุดหมดมัดรวมก็หลุดหกกับหนึ่งก็หลุดนะคะ ให้พี่น้องสังเกตเลขไหลไม่ต้องตามแปดกับเจ็ดนะ ทุกคนให้สังเกตเลขไหลว่าไหลอะไร เช่นไหลสามนะคะ ทุกคนไหลสามคืออะไรนะคะ สองสามห้าสาม แปดสามอย่างนี้เลขไหลคือเลขสามอย่างเมื่อวานเลขไหลเลขเก้าทุกคนสองเก้าหกเก้าหกเก้าอยู่สั้นแล้วทุกคนค่ะเลขไหลเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนั่นคือเลขไหลขอให้ เอฟ ซี มีสติในการรับชมและรับฟังนะคะ ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคน สำหรับแนวทางวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ